ค่ะ ปัญหาวันนี้คือหนูกับแฟนหนูมีอะไรกันเกือบทุกวันนะคะ
อุ้ย
ผมว่าไม่ใช่ปัญหานะ มันก็โอเคแล้วนี่คุณมีปัญหาอะไรอ่ะ
คือมันเริ่มไม่ไหวแล้วอะค่ะ มันเกือบทุกวันเกินไป
เฮ้ย คุณก็ต้องทำใจผัวเมียกัน
เดี๋ยวคุณลง detail หน่อยครับคุณจงรักครับมันยังไงนะฮะ
คือแบบว่าอาจารย์ฟังให้ดีๆนะคะ คือหนูกับแฟนหนูอะ มีอะไรกันเนี่ยเกือบทุกวันเลยค่ะ เกือบทุกวัน
คือผมว่าจริง ๆ เรื่องพวกนี้มันเป็นการเติมเต็มความรักกันนะ มันก็ดีอย่างที่อาจารย์บอกอยู่แล้วนี่ครับคุณจงรักครับ
โอ้ยอาจารย์ขาเกือบทุกวันนี่คือ จันทร์ก็เกือบ อังคารก็เกือบพุธก็เกือบพฤหัสก็เกือบศุกร์ก็เกือบเสาร์อาทิตย์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเกือบจริงๆค่ะ
อ๋อคือแค่เกือบ
เออแต่มันยังไม่ได้เลย เหมือนไปแย่ๆปากอ่าวแล้วก็เอาออกค่ะ คืองงมาก
เห็นภาพเลยนะครับ
ไม่ใช่สิคะอาจารย์ขาแม่หนูไม่มาหรอกค่ะปัญหานี้นะ
เฉียวไปเฉียวมา
เฉียวไปเฉียวมาเหมือนมาหยอกสะกิดแล้วก็ไปเงี้ยค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
<laughs>
போதும்.